โซเชียลคอมเมนต์สนั่นหลังพีเคบอกแมนพัฒนพลแต่งใบเตยห้าล้านเพิ่งจ่ายได้ครึ่งเดียวทุกวันนี้ก็ยังผ่อนอยู่ เรียกได้ว่าสังคมจับตามองอย่างหนักยังเป็นประเด็นที่ประชาชนเฝ้าติดตามสำหรับเหตุการณ์ที่ดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยอาสยามสุธีวันกุญชรดอดเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี โดยโดนไปทั้งหมดสามข้อหาด้วยกันคือ หนึ่ง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดขึ้น โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน สอง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน สาม ร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น Forex สาม ดี พร้อมขอรวบรวมหลักฐานเพื่อชี้แจงเพิ่มในวันที่ สามสิบ กันยายน นี้ ล่าสุดรายการคุยแซบโชว์โดยชมพู่ก่อนบ่ายและพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรก็ได้เผยข้อมูลว่าทั้งคู่ไม่ได้กังวลอะไรพร้อมกันนี้ดีเจแมนเป็นคนพูดเองว่างบงานแต่งจริงๆแล้วห้าล้านตอนนั้นมีข่าวว่าสิบล้านและทุกวันนี้ก็ยังต้องผ่อนอยู่ ชมพู่เมื่อวานทางทีมงานคุยแซบโชว์ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตยถามถึงสภาพจิตใจของทั้งคู่ในตอนนี้เขาก็บอกกลับมาว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก หลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายส่วนเรื่องของทนายความทางผู้จัดการบอกว่ามีทนายช่วยกันหลายคนหลายคนสงสัยว่าทนายเจมไม่ได้ทำคดีนี้แล้วหรือได้ข้อมูลมาตอนนี้ทนายเจมยังช่วยดูอยู่เหมือนเดิม พีเคเอาอย่างนี้ด้วยความที่ผมได้ยินจากปากของแมนเองหลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตเรื่องงานแต่งงานอะไรอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เขาแต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเองเขาบอกว่างานแต่งงานเขามีมูลค่าห้าล้านในการจัดงานแล้วเขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วและทุกวันนี้หลังจากที่แต่งงานมาแล้วเขาบอกเลยนะว่ายังผ่อนอยู่เลย ส่วนเรื่องของความถูกผิดของกฎหมายก็รอติดตามตอนต่อไปเอาก็แล้วกัน ล่าสุดหลังจากที่พีเคบอกว่างานแต่งใบเตยกับแมนยังผ่อนอยู่ก็ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับเดือดจัดคอมเมนต์สนั่นอาทิเช่นบ้านห้าสิบล้านน่าจะจริงนะครับแถวหมู่บ้านนักกีฬาหลังใหญ่สวยมาก แต่เราคนจนไม่มีทางได้อวดแบบเขาหรอก เจ้านี่ไม่เจตใบใจหรือเงินจัดงานห้าล้านยังผ่อนแต่เมียซื้อแบรนด์เนมวันหนึ่งหมดไปสองล้านดูย้อยแย้งนะ